มีคุณผู้หญิงหลายๆคนถามจ๋าเข้ามานะคะ ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้าง ตอบยากนิดนึงค่ะ นั่นก็คือเธอถามว่าถ้าหากเป็นแฟนกับคุณผู้ชายแล้ว ยังไม่พร้อมที่จะมีอะไรกัน หรือว่ายังไม่อยากมีเซ็กกับคุณผู้ชายนั้น เราจะสามารถคบกับเขาเป็นแฟนได้หรือเปล่า วันนี้จ๋ามีคำตอบมาให้ทุกๆคนกันค่ะ และคำตอบของจ๋าในวันนี้จะทำให้ทุกคนนั้นประหลาดใจค่ะ ซึ่งจ๋าก็ได้ทำการสำรวจข้อมูลนะคะ มาจากคุณผู้ชายหลายๆคนนะคะ และคุณรู้ไหมคะว่าผลสำรวจจากคุณผู้ชายหลายๆคนนั้นได้ผลเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจสำหรับจ๋ามากค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าคุณผู้ชายนั้นจะต้องมีเซ็กส์กับคุณเพื่อที่ว่าจะเป็นแฟนกับคุณให้ได้ค่ะ แต่ในความคิดของคุณผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ ให้คำตอบมาว่าเอาจริงๆแล้ว มันคือเรื่องปกติที่จะไม่มีอะไรกันก่อนแต่งงานค่ะซึ่งคุณผู้ชายก็ได้ให้เหตุผลที่น่าฟังไว้อย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากคุณผู้ชายนั้นมีความสัมพันธ์กับคุณผู้หญิงไปแล้ว และถ้าหากวันหนึ่งต้องเลิกกันก่อนแต่งงาน คนที่จะเจ็บปวดที่สุดนั้นก็คือคุณผู้หญิงค่ะ และถ้าหากว่าเขาไม่มีอะไรกับคุณนะคะ คุณผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดน้อยกว่าค่ะ ซึ่งมีหลายๆคู่นะคะ ที่เขาทำกันแบบนี้ค่ะ ก็คือการไม่มีเซ็กกันก่อนแต่งงานค่ะ คุณเชื่อไหมคะว่าจ๋าเคยคุยกับนางพยาบาลที่อยู่ที่โรงพยาบาลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเธออยู่แผนกผู้ป่วยจิตเวชนะคะ เธอได้เจอหลายๆเคสด้วยกันค่ะ สำหรับคนที่อกหักบ่อยๆค่ะ เธอให้เหตุผลเหตุผลหนึ่งและให้คำพูดที่จะจำมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ว่าคุณผู้ชายนั้นถ้าหากเขารักเราจริง เขารอได้ค่ะ และเธอก็เคยเจอเคสที่ว่าคุณผู้ชายที่เป็นฝรั่งนั้น เขาก็รอคุณผู้หญิงที่เป็นฝรั่งเหมือนกันค่ะ เขารอเพื่อที่จะแต่งงานโดยที่ไม่มีเซ็กกันได้ค่ะเขารออยู่เป็นระยะเวลาถึงสองปีค่ะ แล้วเขาถึงได้แต่งงานกันค่ะ เพราะฉะนั้นการมีเซ็กส์นั้นไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ และคุณอย่าคิดว่าคุณผู้ชายนั้นเขาต้องการจะมีเซ็กส์กับคุณเท่านั้น ถ้าหากเขาเป็นคุณผู้ชายที่มีความจริงใจและเขารักคุณจริงๆ จะพูดได้เลยนะตรงนี้และยืนยันตรงนี้ค่ะว่าเขารอคุณได้ค่ะ เพราะการทำดีให้กันและกันนั้นเป็นสิ่งที่ซื้อใจคุณผู้หญิงได้ดีที่สุด และก็เป็นการพิสูจน์ว่าอีกฝ่ายนั้นเขารักคุณมากแค่ไหนและรักคุณจริงหรือเปล่าค่ะ เพราะถ้าหากคุณผู้ชายบางคนที่เขาเข้ามาหาคุณเพื่อที่จะมีเซ็กกับคุณเท่านั้น เขาก็อยากจะมีเซ็กกับคุณเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าคุณยืนยันหรือว่าคุณยื่นเงื่อนไขไปเลยนะคะ ว่าคุณนั้นไม่พร้อมจะมีเซ็ก แล้วถ้าหากคุณผู้ชายนั้นเขารอได้และเขายังปฏิบัติตัวกับคุณดีเหมือนเดิม อันนี้เป็นการพิสูจน์ได้เลยนะคะ ว่าเขานั้นรักคุณจริงๆหรือเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นการมีเซ็กก่อนแต่งงานนั้นไม่ใช่เรื่องจำเป็น และไม่ใช่สิ่งที่คุณผู้ชายเขาคิดกันทุกคนนะคะ ว่าคุณจำเป็นจะต้องมีเซ็กกับเขาก่อนแต่งงานค่ะ